พี่น้องซ้อกุ้งคือคนที่ดูแลเต็นท์ให้น้องค่ะพี่น้องค่ะใส่เต็นท์เก่ามาเท่าไหร่แล้วคะแม่สามปี
สามปี
เต็นท์เก่าค่ะพี่น้อง
นี่เก่าสามปีผ้าใบวันนี้จะไปซื้อผ้าใบอยู่นะวันนี้จะซื้อผ้าใบอยู่
หนูคิดว่าเล่าแบบว่าซื้อเต็นท์ใหม่ตลอด แต่หนูไม่รู้ว่าแกซ่อม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดูผ้าใบ
เบิ่งพี่น้องแล้วซ่อมเต็นท์อันนี้เต็นท์หนูอิงนะคะซ่อม เพราะว่าเหล็กมันดีใช่ไหมแกบอกว่าเหล็กมันดีอันนี้แกก็เลยไปซื้อน็อตมาซ่อมหนูก็ว่าเต็นท์หนูอิงอันซื้อใหม่ซุปีซุปี แต่ไม่ค่ะแม่กุ้งแกดูแลอย่างดี ผ้าใบใหม่
อันนี้หนึ่งปี นี่คือหนึ่งปีที่แล้ว
อ๋อ
อันนี้คือตัวล่าสุดของอ่าซอนุชเพื่อเอาไว้ให้ลำเพลินลำแพนคือหนึ่งปี อันนี้คือหนึ่งปี แต่อันนี้ผ้าใหม่นะคะผ้าใหม่ตัวนี้อยู่ที่เก้าร้อย
อันนี้ สีของน้องเหรอ
อ่าของน้องสีน้ำเงินเหมือนเดิมครับของของของน้องยังเป็นผ้าผ้าเหมือนเดิม
อ๋อ ของน้องสีน้ำเงินเหมือนเดิม
ยังไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าตอนนี้ยังยังรอรอไม่หน่อยรอ
อ๋อ
เอฟ ซี รอหลายๆอย่างหลายๆอย่างรอหลายๆอย่าง
รออ๋อ
รอเขามาเคลียร์ด้วยรอคุยด้วยว่าจะเอาถ้าเอาปุ๊บมันสั่งได้
รอคุย
ว่ามันสั่งได้
แต่ว่าโครงคือแม่ซ่อมไว้ให้เรียบร้อยแล้วโครง
คือโครงเรียบร้อยแล้วซ่อมเรียบร้อยแล้ว
เหมือนใหม่ค่ะพี่น้องเบิ้ง
โครงไม่ออกครับ
ปกติ อ่าน็อตมันสิเป็นปัญหาที่สุดเพราะว่าน็อตมันจะคายออก
ใช่
น็อตจะหลุดแล้วทีนี้มันจะโยกเพราะว่าน็อต
มันการที่เอามันมันมันคือคือคือจะเข้าขายเพราะมันดึงเข่าดึงออกดึงเข่าออกคือเหมือนเพราะเราเก็บทุกวันไปงานทุกวันนะครับผมอันนี้ก็คือต้องสอบรู้รักษาในการที่จะเอาให้มันอยู่เลย ลงกาวครับเพิ่มกาวอีกยี่สิบบาทกาวร้อนยี่สิบบาทมันขาดน็อตอยู่เลย
อืม ปกติเต็นท์ก็สองพันหก
สองพันหกร้อยเก้าสิบครับผมพร้อมพร้อมเลยนะคือสองคือพร้อมส่งเลยถ้าไปซื้อที่ร้านอยู่ที่สองพันสี่เก้าสิบเราตกวันสองพันห้าค่าส่งประมาณนั้นแหละครับ
สองพันหกร้อยเก้าสิบ อืม บัดนี้รักษาดีได้จ่ายแค่ผ้าใบผ้าใบแต่ละมื้อ
ได้ผ้าใบ ผ้าใบกาซินี่แปดร้อยดีแปดร้อยดีก็อยู่ที่แปดร้อยห้าสิบเก้าร้อยดีอยู่ประมาณเก้าร้อยก็ร้อยยี่สิบบาทแหละบ่เกินนี้ไม่เกินนี้ครับผมแต่ว่าเราเราเราจะประหยัดงบไปอีกอ่ะ
คือก็คือจ่ายแค่เอาพันหนึ่งก็ได้เต็นท์คือจะเสมอแมน
ได้เต้นไหมเหรอ ได้เต้นไหมแล้ว
จากที่จะซื้อสองพันกว่า
ใช่แต่ซื้อสองพันกว่า
แต่ว่าเราเรากางเต็นท์ดีหรือเราเก็บดี
เขาไม่ไหนในปีที่สอง
ที่เก็บอุปกรณ์แกจะเป็นระเบียบมากเดี๋ยวหนูสิพาไปซองเบิ่งตอนหนูไปอยู่ไปเล่นกับวงหนึ่งเดี๋ยวแน่นมากนะคะทุกคน
เนี่ยครับเนี่ย ไม่ออก
ปกติมันก็เป็นปกติเวลาเฮาโยกเฮาหยังน็อตมันก็จะเคลื่อน
แม่นครับอันนี้คือเราเราซื้อกาวมามามาบล็อกไว้
ซ้อกุ้งก็เลยมา มาหยอดไม่ให้เคลื่อน
เปิดกาว เปิดกาวไว้เลยค่ะแล้วก็จะตัดตัดชายมันออกไงไหมมันมันเลยเดี๋ยวตัดมันออกเพราะว่าเดี๋ยวมันกินผ้าใบตอนเราพับมาเนี่ยมันจะแทงผ้าใบไงเราก็ต้องตัดออกให้มันเนียนอย่างเงี้ย
เออ
เห็นไหม
เอาต้องตัดออกอีกเหรอ
แล้วตัดเราอีกนะเนี่ยตัดคือตัดแล้วเนี่ยไงนี่นี่แบบนี้คือตัดแล้ว
ป๊าดอันนี้คือซ้อมแล้วเลยเด้ค่ะพี่น้อง
อันอันนี้คือแบบแบบที่ตัดแล้วเห็นไหม
อ๋อเหมือนโครงใหม่เลย
เนี่ยอย่างเงี้ยคือตัดแล้ว
ถ้าบ่มีสนิมนี่
แล้ววันนี้คือตัดแล้วนี่คือตัดแล้วนะ
อ๋อ
นี่คือตัดแล้วอย่างเงี้ยคือตัดแล้วเนี่ยตัดแล้วเห็นไหมนี่มันระวังโดนบาดมือมัน
ไม่ไม่ใช่น็อตเก่านะคะทุกคนนี่น็อตใหม่
ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงลองบาดมือ
เปลี่ยนใหม่หมดเลยตัวนี้
แม่ค่ะก็จะอันนี้คือจะไปจะไปถูอีกรอบนึงคือจะกระดาษทรายมาถูอีกรอบนึงเพื่อไม่ให้มันขาดนะคะนี่แหละประมาณนี้แหละ
จักเราเป็นอีหยังแน่ค่ะพี่น้องเราเฮ็ดเป็นเบิดเทิงอ่อนโยนเทิงแข็งแรง
สอบไว้สอบไว้สักชีวิตหนึ่งครับผม อันนี้คือเรียบร้อยแล้วรอพี่เขามาตัดให้
เหลือแค่ตัดน็อตออก
แล้วก็ตัดมาก็เก็บเอาผ้าใบใส่ก็เก็บได้อันนี้คนเป็นของแม่หน่อยครับแม่หน่อยจะมีสองหลัง
ครับผม
ของอุ๋งอิงก็มีสองหลังของอิงก็รอซ่อมเหมือนกัน นั่นแหละ
เออ
ของบอสโจก็รอซ่อมก็ต้องซ่อมต้องซ่อมทุกหลัง คือแต่ละปีต้องซ่อมบำรุงทุกหลัง
มันชำรุดอยู่แล้วแหละมันใช้งานแม่นบ่
<laughs> ใช่
แต่ว่าอันเนี้ยโครงก็ยังโครงเดิมอยู่
คงคงถ้าถ้าถ้าดูแลรักษาดีถ้าคนเก็บดีก็อยู่ก็จะอยู่ประมาณอ่าสามถึงสี่ปีขึ้น ก็เหมือนอ่าสมมติอ่ะเนี่ยอย่างน้องบอมแบมเนี่ยน้องน้องบอมแบมน้องปีแม่ปิยพรเนี่ยคือเห็นไหมเนี่ยคือเข้าปีที่สี่
ค่ะ ตั้งแต่มาแรกๆเลย
ไม่ไม่
ของแบมแบม
แก ตั้งแต่อ่าเอาง่ายว่าเอาแม่พรก็ได้
อ๋อ
แม่พรตั้งแต่มาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่งได้เปลี่ยนเต็นท์สองหลัง คือในหลังที่สอง
อ๋อ
คือหลังที่สองของแกนะ นี่ตั้งแต่มาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องแบมที่มันเปลี่ยนมีรอบหนึ่งที่เป็นพายุหนักๆอ่ะมันมีอยู่รอบหนึ่งนั่นแหละ
พัดพัดค่ะ
มันไม่ได้มันมันมันไฟมันหัก สอบไปหลังก็ได้ลูกมันก็อ่าคือขามันหักเกินอ่ะขาขานี้มันหักแล้วเราอะไหล่มันไม่มีช่วงนั้นก็เลยต้องได้เปลี่ยน
อืม
แค่นั้น คือช่วงนั้นมันงานเราเยอะพองานเราเยอะปุ๊บอะไหล่มันหาไม่ได้ ก็ต้องเออสั่งมาใหม่แค่นั้น
มีแค่นั้น
มีแค่นั้นครับผม
เกิดอุบัติเหตุแค่นั้น
คืออุบัติเหตุแค่นั้นอย่างอื่นก็คือ อยู่เหมือนเดิม
แล้วพี่น้องอยากได้เต้นขายของ อันนี้แม่กุ้งก็แนะนำเลยนะว่าเป็นเต้นเต้นอะไรนะ
ใช่ครับ อันนี้ เต็นท์เต็นท์เป็นอ่ายี่ห้อได้ไหม
ยี่ห้อ
มันมันมันจะมันติดลิขสิทธิ์ไหม
ได้ได้ ไม่ติดไม่ติด
อ่าเป็นยี่ห้อของลัคกี้นะคะลัคกี้ก็คือรุ่นมันจะเป็น ที สี่
อันนี้คือทีสี่
ทีสี่ ครับ ที สี่ จะเป็นขาหกเหลี่ยมครับขาหกเหลี่ยมจะมีสองรุ่นคือ ที แปด กับ ที สี่ คือแนะนำได้ตอนนี้คือดีที่สุดคือ ที สี่ แต่กำลังทรัพย์ใครไม่เยอะแนะนำเป็น ที สอง เอส ที สอง เอส จะเป็นขาสีขาวหม่นๆกับขาสีส้มสองตัวเป็น ที สอง เอส นะคะ
ขาวหม่นหม่น
ครับขาวหม่นๆแล้วก็จะเป็นมันจะเป็นขาสีส้มอันนั้นคือ ที สอง เอส แข็งแต่เขาไม่ค่อยผลิต
อืม
ที ที สอง เอส ไม่ค่อยผลิต
ที่ขายดีที่สุดก็จะเป็นทีสี่
คือขายดีคือคือณตอนนี้ที่
อย่าว่าขายดีหมายถึงมาตรฐานที่สุดแล้ว
ถามว่า ถ้าถามว่าเท่าที่สัมผัสมา ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่แปดมาตรฐานที่สุดคือทีสี่
อืม
แต่ถ้าจะเอาไปกลางโรงโรงรถนะครับกลางเฉพาะโรงรถอ่ะแนะนำคือ ที แปด อย่างนี้เลยของลัคกี้ ที แปด เป็นขาเหล็ก อาจจะแพงไหมแพงอยู่แต่ดี
แต่คุ้ม
แต่คุ้ม
อันนี้สองพันสี่ถึงสองพันหกพี่น้องค่ะ ใช้มาแล้วจะเข้าสามปีนี้แล้ว
อืม เข้าสามปีแล้ว
พี่น้องเบิงเปลี่ยนแค่ผ้าใบ
เป็นแค่ผ้าใบ นั่นแหละถ้า
ยังแบบบ่มี
ถ้าถ้ายังยังยังป๋อมเอายังบอแปมอะรถรถเก๋งอะ
ครับ
รถเก๋งอะใช้เก่งจริงก็สามคูณสามถ้ากลัวมันไม่ดีคือสามคูณสี่มันจะมีสามคูณสี่อะประมาณสี่พันกว่าบาทเป็นทีแปดมันเหมือนเสาเหล็กเราเลยนะเอาไปตั้ง
อืม
แต่มันเป็นเต็นท์แค่นั้นดีอย่างนี้ครับของของลักกี้ถามว่าโอเคดี
นี่นะคะพี่น้องเก็บความรู้จากซ้อกุ้งเพราะว่าหนูสังเกตแล้วเราเห็นอีหยัง
เนี่ยหาปั๊บอันเดียว
หนึ่ง ซ้อมแบบสปริงใส่ยังทุกข้อต่อ
ครับผมก็ต้องต้องเช็คหมดต้องเช็คหมดเนี่ยอันเนี้ยอันนี้มันไม่มีเห็นไหมนี่อันนี้มันแตก
ดูหมด แล้วซ่อมเก่งบ่เท่าไหร่เราเรารักษาดี ของเรานี่สิเป็นระเบียบจัดโซนนี่ตรงของแบบนี้ทุกทุกวันพี่น้องไปพอไปไปจอบเบิ่งค่ะพี่น้องแล้วเลี้ยงของนี่ เป็นล็อกเป็นล็อกชุด
ไม่ มันมันมันจะเป็นไงที่ผมเป็นต้องว่าก็คืออ่าอย่างสมมติเต็นท์เนาะเต็นท์เราต้องเอาไว้แถบหลังเพื่อเราจะทำงานก่อนส่วนลังพวกลังชุดลังอะไรเนี่ยมันต้องมีอะไรรองลังต่อลังลังต่อลังเพราะนี่เนี่ยถ้าอันนี้นี่ไม้กระดานตัดแล้ว
อ๋อลองลังเหรอ
ลองลังค่ะลองบนลังลองบนลังเพื่อจะเอาลังตัวใหม่ไปครับ
อ๋อไม่ได้ทับลงเลย
ไม่ได้ทับลงเลยนะคะเพราะกุ้งไม่ทับลงเลยนะคะลังบอมแบมลังปยพรสองปียังไม่เปลี่ยนนะคะนอกจากจะลดกระแทกแรงจริงๆถึงจะได้เปลี่ยน
อ่า
ไม่มีแตกค่ะยังอยู่ลังบอมแบมไปถามแบมก็ได้
แกจะเอาเชือกรัดฝาอัดใส่กับลัง
ใช่ก็ต้องรัดรัดรัดอีกทีหนึ่งเพราะรัดเพื่อให้มันให้มันนิ่งเพราะรถมันวิ่งตลอดเนี่ยรถรถวิ่งไปงานตลอดมันมันเราไม่ได้อยู่กับที่ไงถ้าโอเคอยู่กับที่จอดอยู่กับที่ไม่มีปัญหาไม่ต้องทำอะไรแต่ถ้ารถวิ่งปุ๊บตั้งแต่สิบกิโลแรกไม่ต้องถาม
เออ มันอยู่ อันอยู่ข้างล่างยังสิแตกเลย
เอาง่ายๆป่ะเข้ากิโลออกหนาเงื่อนเท่านี้เป็นบางหลุมจากหลุม
นี่แหละค่ะพี่น้อง นี่ล่างนี่แล้วเสียวใส่เพราะว่ารังมันเป็นหลุมลงไป เป็นร่องเป็นหลุมเป็นร่อง
ใช่มันจะเป็นร่องเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นร่องอย่างเงี้ยครับผมเป็นร่องอย่างเงี้ยถามว่ามันดีไหมถ้าอัดของไม่เต็มเนี่ยอย่างเงี้ยยังไงกระแทกปุ๊บ
นี่ อ๋อ
ก็แตกแต่ถ้าเรามีอะไรรองข้างบนเนี่ยมันกระแทกก็กระแทกข้างเนี้ยเพราะมันขอบแข็ง
พี่บอมแปมปีละสองสามลัง
อืม
แตก
แต่ไม่
ขนาดใส่ชุด ใส่เยอะ แต่กระจกข้างในก็ยังแตก
แตกไงเพราะว่าแรงกระแทกโอ้
อืม นี่แหละค่ะพี่น้องเก็บ
แต่นี่ก็จะเอาได้ไปเพราะปีนี้
เก็บความรู้
ฤดูกาลนี้ก็จะเอาองค์อิงขึ้นเอาเป็นเอาลังองค์อิงขึ้นก็ไม่น่าแตกเพราะปีที่แล้ว
อืม
สี่รอบรอบละสี่ใบก็เข้าใจก็ไม่เป็นไรแต่ว่าฤดูกาลนี้คือจะเอาเอาขึ้นรถคันเรา
ครับผม
ก็จะรักษาก็คือไม่อาจเรียบร้อยแล้วค่ะไม่ต้องห่วงไม่อาจก็ซื้อเองแล้วค่ะซื้อเองมาลองเองค่ะเพราะว่า
ตัดเรียบ ตัดเอง
เพราะว่าไม่หรอกคือหนึ่งแล้วละเรารับเรารับค่าจ้างตรงนี้ราคาขนาดนี้
อืม
เราก็ต้องรักษาของเขาให้ดีที่สุดแค่นั้น
อืม ขอบคุณซ้อกุ้งค่ะพี่น้อง นี่เคล็ดลับจากซ้อกุ้งนะคะ ใครสนใจเป็นเต็นท์ขายของแต่ละอยากแนะนำอันนี้เพราะว่าใช้ได้นาน
แนะนำทักเข้ามาได้ทักหาปอมแปมได้เดี๋ยวปอมแปมทักหานี่ได้ไม่เป็นไรทักหาทักหาเฟซก็ได้หรือเข้ามาไลฟ์สดก็ได้
แมนค่ะพี่น้องค่ะ แมนค่ะเอกสิทธิ์ค่ะพี่น้อง
เข้าไปดูในคลิปก็ได้
เฟซเอกสิทธิ์ทักได้เลยนะคะเอก
ได้หมด ทักได้คุยได้คุยได้แนะนำคือเราแนะนำได้อะไร
แต่ว่าซ้อกุ้งก็ไลฟ์สดทุกวันอยู่แล้ว
อะไรดีๆ
เข้ามาในไลฟ์สดซ้อกุ้งก็ได้
ทักไป ใช่ ก็ถ้าถ้าไปงานถ้าไปมันถ้าไปงานก็จะเป็นช่วงเย็นๆ
ครับผม
แต่ถ้าเอาช่วงนี้ก็จะเป็นมาตรฐานคือช่วงเที่ยง
อืม
สิบเอ็ดโมงเที่ยงนี่แหละ
มาโซกันได้ค่ะพี่น้อง
แต่แต่วันนี้อย่าลืมนะคะตอนเย็นถ้าว่างอย่าลืมตอนเย็นนะคะสี่แปดศูนย์เก้านะครับ
แมวล่ะ ฮะมาแต่ใส่อีกแม่
แมวล่าแล้วครับสิบแปดนาฬิกาครับผมแมวล่าสิบแปดนาฬิกาครับผม
สี่แปดศูนย์เก้าค่ะพี่น้องค่ะแล้ว
สปปลาวครับ
สปปลาวแล้วเจอกันใหม่ค่ะ